อันยอง สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับกวางอีกแล้วนะจ๊ะ เจอกันแบบนี้ค่ะ แน่นอนว่ามีสิ่งดีๆ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆ อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เหมาะสำหรับในช่วงยุคที่แบบเป็นยุคที่เราไม่ควรจะออกไปไหนเนาะ ไม่ควรจะช้อปปิ้งแบบตามห้าง ไม่ควรจะเดินออกไปเดินเล่นที่ไหน เหมาะกับการช้อปปิ้งออนไลน์จ้า ซึ่งวันนี้ค่ะ กวางมีร้านค้านะคะ ที่อยู่ในแอปพลิเคชันที่หลายๆ คนเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วกับแอปพลิเคชันของ Shopee ซึ่งร้านนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลยเหมาะสำหรับสาวๆที่อยากจะได้ item ค่ะในการดูแลตัวเองบำรุงผิวบำรุงผิวหน้าหรือว่านะคะเขาเรียกว่าอะไรอยากทำให้เราเนี่ยสวยมากยิ่งขึ้นเนาะกับร้านเอโมจินั่นเองค่ะ ซึ่งกวางสั่งสินค้ากับเขามันหลายอย่างมากแล้ว แล้วก็บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยเบาสบายกระเป๋านะคะ ถูกแบบถูกกว่าที่ไหนในโลกนี้ที่กวางได้สรรหามาแล้วนั่นเอง ซึ่งกวางสั่งมาเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะเซรั่มนะคะจากเซวานนี่เลย ก็มีทั้งตัว essence แล้วก็ตัว Age White Serum นะแบบอายุอย่างเราๆก็ต้องบำรุงนิดนึงใช่ปะแล้วก็ item ล่าสุดอันเนี้ยกวางภูมิใจนำเสนอมากๆ เพราะว่าราคาแบบว่าคือ ไม่มีที่ไหนราคานี้แล้วเอาจริงๆกับตัวนี้เลยจ้า Fiber X ซึ่งของเรเนต้าตัวนี้นะ ข้างหลังเนี่ยเขาเขียนอยู่ที่ 650 บาท และที่กวางเจอนะมันอยู่ที่ประมาณ 520 530 อะไรประมาณเนี้ย แต่คุณพระคุณเจ้าเอโมจิค่ะ จัดราคาสุดพิเศษเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ 390 บาทเท่านั้น ได้ยินไม่ผิดนะ 390 บาทเท่านั้นทุกคน ใครที่แบบว่าอยากจะมีตัวช่วยในเรื่องของการทำให้เราเนี่ยหน้าท้องแบนราบ โดยเฉพาะคนที่นะคะถ่ายไม่เป็นเวลา ถ่ายไม่สม่ำเสมอนะคะ ไม่ค่อยถ่ายท้องผูกแบบกวางเนี่ย สมควรที่จะมีไว้นะ เป็น item แบบว่าติดบ้านเลยนะสำหรับ Reneta Fiber X ตัวนี้นะ 390 บาทเท่านั้น วิธีการทานนี่เลยจ้าก็ละลายน้ำแล้วก็ทานแค่นั้นเองนะคะ ง่ายๆ อีกวันหนึ่งตื่นเช้ามานะคะ รับรองว่าพุงเนี่ยยุบนะคะ หน้าท้องแบนราบอย่างแน่นอน ยังไงฝากไว้ด้วยค่ะกับร้านเอโมจินะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปช้อปปิ้งนะคะ สินค้าต่างๆ มีเยอะแยะมากมายและที่สำคัญเนี่ยราคาย่อมเยาสบายกระเป๋าอย่างแน่นอนค่ะนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้ง ลิงก์นะคะ หรือว่า contact ไว้ให้ละกันเนาะเผื่อใครที่อยากเข้าไปช้อปปิ้งกันนะ วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ